อ่ะคราวนี้นะครับก็เป็นแผ่นที่สอง แผ่นที่สองเนี่ยเราก็จะพูดถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นั่นก็คือจะเป็นการที่เอาข้อมูลจากในแผ่นแรกเนี่ยเข้ามาอธิบายลักษณะของการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่งบุคคลที่เราจะกล่าวถึงเนี่ยก็คือเมนเดล ดังนั้นตั้งแต่ยุคสมัยของเมนเดลเนี่ยเมนเดลเนี่ยไม่รู้จักจีน ไม่รู้จัก ดี เอ็น เอ ไม่รู้จักโครโมโซม ไม่รู้ว่ามันทำยังไงยังไง มีการถ่ายทอดยังไง เมนเดลแค่อยากรู้ว่าไอการถ่ายทอดลักษณะของทางพันธุกรรมเนี่ยมันมี pattern มีแบบแผน หรือมันเกิดขึ้นมั่วๆ เห็นไหม มันเมนเดลเขาแค่ต้องการอยากจะรู้สิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเราเวลาเราเรียนเราจะเอา คำศัพท์เหล่านั้นอะย้อนกลับไปอธิบายงานของเมนเดลนะครับ เราจะเอาคำศัพท์เหล่านั้น ย้อนกลับไปอธิบายงานของเมนเดลอ่ะมาดูอันแรก อันแรกก็คือ ให้นักเรียนเข้าใจคำศัพท์ต่างๆ ก่อนที่มันเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อกี้เรารู้จักจีนมาแล้ว ในแง่โครงสร้างเนี่ยไอ้เจ้าจีนเนี่ย มันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งของสาย ดี เอ็น เอ เห็นไหม ช่วงหนึ่งของสาย ดี เอ็น เอ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะ เอาไว้ใช้สำหรับในการถอดรหัสออกมา มันมีรหัส ถูกไหมครับ มันมีรหัส เอ จี ที ซี เหล่านั้น รหัสเหล่านั้นเนี่ยก็ถูกเอาไว้ใช้สำหรับในการสังเคราะห์โปรตีน และไอ้เจ้าโปรตีนตัวนี้มันดันไปทำหน้าที่เป็นเอนไซม์ คำว่าเอนไซม์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอาไว้สำหรับในการย่อยเสมอไป แต่เอนไซม์ตัวนี้มันไปกระตุ้นปฏิกิริยาในเซลล์ของพืชบริเวณดอก มันเอาไว้ใช้สำหรับในการควบคุม การสร้าง สารสีม่วงว่ะนะครับ มันเอาไว้ใช้สำหรับในการควบคุมสารสีม่วง ดังนั้นมันก็เลยทำให้ดอกของถั่วลันเตาที่เมนเดลศึกษาเนี่ยมันมีดอกสีม่วง แล้วก็อาจจะมีดอกสีอื่นด้วยนะครับ ถ้าโปรตีนตัวนี้ทำงานไม่ได้ ปรากฏว่า มันจะออกมาเป็นดอกสีขาว เห็นไหมดังนั้นความหมายของจีนในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม เราก็เรียกมันว่าเป็นจีน ควบคุม ลักษณะ สี ของดอกไม้ เห็นไหมครับ ถ้ามองในแง่ของโครงสร้างจีนเป็นช่วงหนึ่งของสารพันธุกรรม เป็นช่วงหนึ่งของ ดี เอ็น เอ มีรหัสเอาไว้ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีน แล้วโปรตีนเนี้ยมันไปควบคุมการสร้างสารสีม่วง เราก็เลยเรียกว่าจีนไว้สำหรับในการควบคุมสีของดอกถั่วลันเตา ไอ้ตำแหน่งลำดับเบสตรงเนี้ย ครูสมมุติขึ้นมานะ ว่าเป็น เอ เอ T G G C T นี่คือสมมุติ อีกสายหนึ่งของมันอย่าลืมนะการจับคู่ของมันก็ต้องกลายเป็น T T A C C G แล้วก็ A ปรากฏว่าถ้ามันมีลำดับแบบนี้ มันจะสามารถสร้างดอกสีม่วงออกมาได้ ถ้ามันมีลำดับแบบนี้นะมันจะสามารถสร้างดอกสีม่วงออกมาได้ แต่ถ้าลำดับของมันมีการเปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งเนี้ย จากเดิมมันเป็น T กับ A เฮ้ยมันดันเปลี่ยนแปลงไปเป็น C กับ G มันเรียกว่าเกิดการกลายเกิดการ mutation มันเลยทำให้ตำแหน่งเนี้ยไม่สามารถสร้างเอนไซม์ที่ผลิตสารสีม่วงได้ ดังนั้นลักษณะของดอกออกมาก็จะมีลักษณะดอกออกมาเป็นสีขาว เราก็เลยต้องหาวิธีการในการ ที่จะเขียนสัญลักษณ์เพื่อแทนลำดับเบสที่สามารถควบคุมดอกสีม่วงได้เราก็เลยกำหนดตัวอักษรภาษาอังกฤษมาเพราะดอกสีม่วงเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ปรากฏเห็นขึ้นมาตอนแรกเลย เราก็เรียกว่า A ใหญ่เนี่ยมันควบคุม ลักษณะทำให้เกิดดอกสีม่วง และคู่กัน อีกอันนึงมันสร้างไม่ได้ใช่ไหมถ้างั้นเอาเป็นลักษณะเหมือนกันแล้วกันเอาเป็น A แต่ให้มันความแตกต่างหน่อยก็คือ A เล็ก ก็เลยเป็นลักษณะ ยีนที่ควบคุมดอกสีขาว ดังนั้นยีนหนึ่งหนึ่งที่เราเรียกว่ายีนควบคุมสีดอก มันจะถูกกำหนดด้วยรูปแบบสองรูปแบบคือ A ใหญ่กับ A เล็ก เราก็จะมีชื่อเรียกไอ้เจ้า A ใหญ่กับ A เล็กตรงเนี้ย เราเรียกมันว่าเป็น alleles กัน ดังนั้น alleles จึงหมายถึงรูปแบบของยีน ที่มันควบคุมลักษณะเดียวกันคือควบคุมสีดอกนะครับแต่มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปคืออันหนึงสีม่วงอันหนึงสีขาวเราเรียกว่าเป็น alleles ดังนั้นโดยทั่วไป การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดล ในจีนหนึ่งหนึ่งจะประกอบด้วยสอง alleles ในจีนหนึ่งหนึ่งจะประกอบด้วยสอง alleles นะครับ คราวนี้ พอเวลาเรารู้จักคำว่า alleles แล้วไอ alleles เหล่านี้จากแผ่นที่แล้วมันจะต้องอยู่เป็นคู่กันบน homologous chromosome เช่นถ้าเกิดตำแหน่งเนี้ย มันควบคุมสีดอกตำแหน่งนี้ก็ต้องควบคุมสีดอกด้วย ดังนั้นเวลามันจะเอา allele มาความเป็นไปได้ที่มันจะเอา allele มาใส่ มันอาจจะกลายเป็น allele ที่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่เหมือนกันก็ได้ ก็หมายความว่าสองแท่งเนี้ยมันมีลำดับไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกันเลย นะครับก็เป็นรูปแบบของ allele ที่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือเฮ้ยมันอาจจะเป็น A เล็ก A เล็กทั้งสองอันเลยก็ได้ หรืออันนึงอาจจะเป็น A ใหญ่ อันนึงอาจจะเป็น A เล็กก็ได้ อันนี้คือรูปแบบของแอลลิลที่เอามาจัดเรียงเป็นคู่กันบนโฮโมโลกัสโครโมโซม รูปแบบของจีนตรงนี้เรามีชื่อเรียกว่า genotype เห็นไหมครับ แปลก็คือ type คือรูปแบบ type of gene นะครับ ก็เรียกว่า genotype มันก็เลยได้ออกมาสาม genotype ถ้า genotype เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ถ้า genotype เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แน่นอนมันก็สามารถกำหนดการสร้างดอกสีม่วงออกมาได้แน่นอน หรือถ้ามันเป็น A เล็ก A เล็ก เฮ้ย มันก็ควรจะสร้างไม่ได้ถูกไหม make sense มาก ก็คือได้ดอกสีขาว ปัญหาอยู่ตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น A ใหญ่ A เล็กจะทำยังไงล่ะ A ใหญ่ควบคุมดอกสีม่วง A เล็กควบคุมดอกสีขาว แต่ A ใหญ่แค่มีแค่อันเดียวเนี่ย เราจะเรียกว่ามันสามารถข่ม A เล็กไว้ได้ ดังนั้นลักษณะดอกที่ออกมาเนื่องจากจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก จะได้ออกมาเป็นดอกสีม่วงเช่นเดียวกันกันกับจีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่ เห็นไหมเข้าใจไหมครับ ลักษณะที่ปรากฏออกมา ปรากฏการณ์เราเรียกว่า phenomenon ลักษณะที่ปรากฏออกมาจึงเรียกว่าฟีโนไทป์ลักษณะที่ปรากฏออกมาจึงเรียกว่าฟีโนไทป์จึงได้ฟีโนไทป์ออกมาแค่สองแบบ เพราะ A ใหญ่ A ใหญ่กับ A ใหญ่ A เล็กให้ดอกสีม่วงเหมือนกัน และก็ได้ฟีโนไทป์ดอกสีขาวออกมาด้วย เราจึงเรียกไอ้เจ้าแอลลิล A ใหญ่ ซึ่งมันแสดงการข่ม A เล็กไว้ได้ เรียกว่าแอลลิลเด่นคำว่าเด่นหมายความว่ามันมีแค่แอลลิลเดียว มันก็สามารถแสดงลักษณะของมันปรากฏลักษณะที่มันควบคุมได้ แต่แอลลิลด้อยมีตัวเดียวทำไม่ได้ มันต้องอยู่เป็นคู่เท่านั้น มันจึงจะปรากฏลักษณะของมันได้ อันเนี้ยเราถึงเรียกมันว่าแอลลิลด้อย ดังนั้นคำว่าเด่นไม่ได้หมายความว่าเป็นลักษณะที่ดีคำว่าเด่นไม่ได้หมายความว่ามันปรากฏออกมามากกว่า แต่เด่นหมายถึงว่าถ้ามีแอลลิลเดียว มันก็จะปรากฏลักษณะอันนั้นออกมาได้เลย การเรียกชื่อจีโนไทป์จึงมีการเรียกชื่อด้วย ถ้า A ใหญ่ A ใหญ่เหมือนกันก็เรียกว่าโฮโม A เล็ก A เล็กเหมือนกันก็เรียกว่าโฮโม A ใหญ่ A เล็กแตกต่างกันก็เลยเรียกว่า hetero นะครับ คราวนี้การที่มันจะมีจีโนไทป์แบบไหนนั้นได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสเปิร์มกับเซลล์ไข่ สเปิร์มสมมุติว่ามี allele A ใหญ่ เซลล์ไข่มี A เล็ก ดังนั้นเมื่อมันมา fertilize กัน มันก็จะได้เซลล์เริ่มแรกที่เรียกว่าไซโกต ไซโกตจึงเป็นเซลล์เริ่มแรกที่จะกำหนดลักษณะของจีโนไทป์ เราจึงเอาคำว่าไซโกตไปทำให้เป็น adjective เรียกว่า heterozygous genotype แต่ถ้าเกิดเป็น homozygous มันก็เป็น homozygous ทั้งคู่ เวลาเราเรียกก็เลยต้องมีความจำเพาะเจาะจงลงไปว่าเป็น homozygous ของ dominant ซึ่งแปลว่าเด่น เห็นไหม dominant นะครับ ซึ่งแปลว่าเด่น จีโนไทป์ ส่วน A เล็ก A เล็กเราก็เรียกว่า heterozygous recessive genotype ดังนั้นอันเนี้ยเป็น step ที่สองแล้วนะ หลังจากที่เรารู้จักคำว่าจีน ดี เอ็น เอ โครโมโซม เราต้องรู้ว่าลักษณะหนึ่งหนึ่งของสิ่งมีชีวิต มันจะถูกควบคุมโดยจีน และจะมีรูปแบบของจีนเรียกว่า alleles สอง alleles ทำให้เกิดสาม จีโนไทป์ ลักษณะที่ปรากฏออกมาเนื่องจากจีโนไทป์ก็เรียกว่าฟีโนไทป์ ทันไหมครับ เราจะเอาสิ่งเหล่านี้แหละ ย้อนกลับไปอธิบายงานของเมนเดล เมนเดลทำอะไร อ่ะ ไปดูการปลูกถั่วของเมนเดลกันนะครับ เมนเดลจับถั่วมาผสมกัน เพื่ออยากรู้ว่าการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของมัน มีแบบแผนไหม หรือมันเกิดขึ้นมั่วๆ เมนเดลเอาดอกสีม่วงกับดอกสีขาวมาผสมกัน ซึ่งเป็นพันธุ์แท้ รุ่นแรกที่เมนเดลเอามาผสมกันเราเรียกว่ารุ่น parent เราก็เขียนตามที่เมนเดลผสมไปก่อน คือดอกสีม่วง ผสมคือเครื่องหมายคูณ กับดอกสีขาว นะครับ สีม่วงผสมกับดอกสีขาว ปรากฏว่า ในดอกสีม่วง เมนเดลเลือกเอาส่วนของเกสรเพศเมียมา นี่คือส่วนที่เรียกว่าเกสรเพศเมีย ดอกสีขาว เมนเดลเลือกเอาเรนูของมันมา นะครับ อับเรนู นี่เกสรเพศผู้ ที่เรนูมันจะต้องปลิวไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย แล้วมันลงไปเจอกัน ในเกสรเพศเมียจะต้องมีเซลล์ไข่ ในเรนูที่ปลิวออกมาจากเกสรเพศผู้ มันต้องมีสเปิร์ม และเมื่อมันการเกิดการถ่ายเรนูไป แล้วมันเกิดการไปรวมตัวกัน จากโครงสร้างดอกก็จะกลายเป็นผลของฝักถั่วลันเตา นะครับ สมมติอ่ะก็ได้เมล็ดออกมา เมนเดลทำเป็นพันๆเมล็ด เอาเมล็ดไปปลูก และก็ดูซิว่าลักษณะดอกไม้ที่มันออกมาเนี่ย มันได้ดอกถั่วลันเตาสีอะไร ปรากฏว่าไอ้รุ่น เอฟ หนึ่ง ที่ได้จากการผสมเนี่ย มันได้ออกมาเป็นดอกสีม่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ซึ่งเฮ้ยเราผสมกับดอกสีขาวว่ะแต่ดอกสีขาวหายไปเลยจากรุ่น เอฟ หนึ่ง ดังนั้นเมื่อเราเอาลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลและเอาไปอธิบายด้วยสิ่งที่เรารู้ ไอ้สีม่วงพันธุ์แท้ของเมนเดลเนี่ยจีโนไทป์ของมันก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ สีขาวพันธุ์แท้ก็คือ A เล็ก A เล็ก ดังนั้น A ใหญ่ A ใหญ่ซึ่งมันเคยอยู่เป็นคู่กันบนโฮโมโลกัสโครโมโซม มันต้องแยกออกจากกันตอนที่มันสร้างเซลล์ไข่ไง เซลล์ไข่จึงได้ A ใหญ่ซึ่ง A ใหญ่กับ A ใหญ่แยกออกจากกันมันได้ A ใหญ่แค่แบบเดียวนักเรียนก็เขียนแค่แบบเดียวพอ ทำนองเดียวกันกับเซลล์สเปิร์มซึ่งมันเป็น A เล็ก A เล็กอยู่คู่กันบนโฮโมโลกัสโครโมโซมดังนั้นเวลามันแยกออกจากกันก็จะได้ A เล็กแค่แบบเดียว พอเวลาเรนูปลิวไปตกมันก็มีความเป็นไปได้แค่แบบเดียวเท่านั้นนั่นหมายความว่าไอ้สีม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ออกมาได้มันจึงได้แค่ A ใหญ่ A เล็ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนี่คือเราเอาความรู้ทางปัจจุบันเรื่องของจีนเรื่องของแอลลีลเรื่องของ ดี เอ็น เอ ย้อนกลับไปอธิบายงานของเมนเดล ยังไม่หมดแค่นี้ เมนเดลเอารุ่น เอฟ หนึ่ง เนี้ยที่เป็นดอกสีม่วงเนี้ย ปล่อยให้มันผสมกันเองคือเอา เอฟ หนึ่ง คูณกับ เอฟ หนึ่ง เอง ซึ่งมันเป็นดอกสมบูรณ์เพศอยู่แล้ว มันก็สามารถเกิดการถ่ายเรนูในดอกเดียวกันได้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากรุ่น เอฟ หนึ่ง ก็คือ การเอาดอกสีม่วงผสมกับดอกสีม่วง เรารู้จีโนไทป์แล้วเอาใส่เข้าไปเลย ดอกสีม่วงอันนี้ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก กับ A ใหญ่ A เล็กคือมันอยู่ในดอกเดียวกันนะครับหรืออาจจะผสมข้ามดอกอะไรก็ตามทีแต่มันเป็น A ใหญ่ A เล็กเหมือนกันทุกอัน ดังนั้น ในเกสรเพศเมีย เซลล์ไข่ที่ได้ออกมา มันก็จะได้เซลล์ไข่สองรูปแบบคือเซลล์ไข่ที่เป็น A ใหญ่ กับเซลล์ไข่ที่เป็น A เล็ก เห็นไหม ทำนองเดียวกันกับภายในเรนูที่ปลิวออกมาจากเกสรเพศผู้ มันก็จะได้เรนูบางตัวที่มีสเปิร์ม A ใหญ่ และเรนูบางอันที่มีสเปิร์มเป็น A เล็ก ดังนั้นโอกาสที่มันไปผสมกันมันเกิดขึ้นแบบ random ความเป็นไปได้ก็คือเรนูที่เป็น A ใหญ่ อาจจะไปเจอกับเซลล์ไข่ที่เป็น A ใหญ่ ออกมาต้นใหม่เมล็ดใหม่ก็เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือ A ใหญ่ อาจจะไปเจอกับ A เล็กก็ออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก เห็นไหมครับ หรือ อันนี้บ้างเรนู A เล็กปลิวไปตกและอาจจะเจอกับเซลล์ไข่ A ใหญ่ได้ หรือเรนู A เล็กปลิวไปตกเจอกับเซลล์ไข่ A เล็กก็เลยกลายเป็น A เล็ก A เล็กได้ด้วยเหมือนกัน สิ่งที่ปรากฏออกมาตรงเนี้ย มันคือรุ่น เอฟ สอง แล้ว มันได้อะไรบ้างล่ะในรูปแบบของจีโนไทป์ เป็นอัตราส่วนออกมา ก็จะมีได้แค่ A ใหญ่ A ใหญ่ และก็มี A ใหญ่ A เล็ก และก็มี A เล็ก A เล็ก ปรากฏว่าเมื่อเราทำเป็นสัดส่วน A ใหญ่ A ใหญ่ก็จะมีอยู่หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนที่เป็นไปได้ A ใหญ่ A เล็กก็จะมีอยู่หนึ่งส่วนเออไม่ใช่สิต้องมีสองส่วนเห็นไหม จากทั้งหมดสี่ส่วนที่เป็นไปได้ และ A เล็ก A เล็กก็จะมีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนที่เป็นไปได้ นี่คือจีโนไทป์ และฟีโนไทป์ที่ได้ออกมา ก็จะได้เป็น สองอันนี้ต้องรวมกันเพราะมันออกมาเป็นดอกสีม่วงเหมือนกันก็เลยได้ดอกสีม่วงออกมาสามในสี่ และได้ดอกสีขาวออกมาหนึ่งในสี่ เห็นไหมครับถามว่าทำไมต้องทำเป็นอัตราส่วนแบบนี้เช่นสมมุติว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเมนเดลทำการศึกษาเนี่ยเมล็ดทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน เมล็ด แล้วอยากรู้ว่าได้ดอกสีม่วงเท่าไหร่ก็เอาสามส่วนสี่ไปคูณก็ได้ออกมาเจ็ดร้อยห้าสิบเห็นไหมสีขาวก็สองร้อยห้าสิบมันไม่เป๊ะหรอกแต่ว่ามันใกล้เคียง หรือถ้าเกิดนักเรียนอยากถามเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เอาสามส่วนสี่ไปคูณร้อยก็ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคูณหนึ่งส่วนสี่ก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คืองานของเมนเดล ดังนั้นรูปแบบของการผสมตรงนี้เราเรียกว่าการผสมทีละหนึ่งลักษณะ รูปแบบที่เป็นไปได้มันจะมีอยู่ด้วยกันแค่หกรูปแบบแค่นั้นเอง นักเรียนก็ต้องฝึกผสมให้แม่นดังนั้นอันนี้แผ่นที่สองคือด่านสอง คือการฝึกผสมทีละหนึ่งลักษณะให้แม่นยำ เห็นไหม รูปแบบแรก A ใหญ่ A ใหญ่คูณ A ใหญ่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 คูณ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A ใหญ่คูณ A เล็ก A เล็ก แล้วก็มี A ใหญ่ A เล็กคูณกันเอง A ใหญ่ A เล็กคูณกับ A เล็ก A เล็ก แล้วก็ A เล็ก A เล็กคูณกับ A เล็ก A เล็ก นักเรียนก็ผสมให้มันแบบช่ำชองชำนาญนี่คือ ด่านสองที่ต้องผ่านไปให้ได้ อันนี้ก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้แค่แบบเดียวนักเรียนไม่ต้องไปแยกเป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่วุ่นวายช้า เอาแค่รูปแบบที่เป็นไปได้แค่นั้นเองในเมื่อมันแยกออกจากกันแล้วมันเป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่ก็เขียนตัวเดียวพอ ดังนั้นเวลามาผสมกัน จีโนไทป์ก็ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หนึ่งส่วน ฟีโนไทป์ก็ได้หนึ่งส่วนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาดอกม่วง เห็นไหม อันนี้ก็ได้แบบเดียวเหมือนกันเซลล์สืบพันธุ์คือ A ใหญ่ แต่อันเนี้ยจะได้สองแบบคือ A ใหญ่กับ A เล็ก ดังนั้นเวลามาผสมก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ กับ A ใหญ่ A เล็ก อัตราส่วนจีโนไทป์จึงออกมาอย่างละหนึ่งส่วนสอง แต่ฟีโนไทป์ที่ได้ออกมาทั้งหมดทั้งปวงจะออกมาเป็นสีม่วงหนึ่งส่วนเลย เห็นไหมครับนี่ก็จะได้ดอกสีม่วงออกมาทั้งหมด รูปแบบที่สาม ทำไปอย่างรวดเร็ว ผสมกันได้แค่ A ใหญ่ A เล็ก หนึ่งส่วน ฟีโนไทป์ก็ออกมาดอกสีม่วงหนึ่งส่วนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปแบบที่ข้อสอบออกเยอะที่สุดนะครับก็คือ A ใหญ่ A เล็กผสมกับ A ใหญ่ A เล็ก เมื่อกี้เราทำไปแล้วดังนั้นครูสรุปเลยนะครับแบบรวบยอดนี่ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็ก จีโนไทป์ก็ได้หนึ่งในสี่ สองในสี่ แล้วก็หนึ่งในสี่ แต่พอเวลาเป็นฟีโนไทป์ก็จะกลายเป็นอัตราส่วนสาม ดอกสีม่วงสามส่วนนะครับกับหนึ่งส่วน ดอกสีขาว เห็นไหมครับ ต่อมา สองรูปแบบสุดท้ายสู้ๆฮึด อันนี้ก็ได้เป็น A ใหญ่ A เล็กกับ A เล็ก A เล็กนะครับอย่างละหนึ่งส่วนสอง เห็นไหมนี่คืออัตราส่วนจีโนไทป์ อัตราส่วนฟีโนไทป์อ่ะอันนี้เท่ากันกับจีโนไทป์เลยก็คือครึ่งหนึ่งเป็นดอกสีม่วงอีกครึ่งหนึ่งเป็นดอกสีขาว แบบสุดท้ายก็ง่ายแล้ว A เล็ก A เล็กได้ออกมาปลูกถั่วลันเตาดอกสีขาว ออกมายังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็นดอกสีขาวนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นตรงนี้นะย้ำนะครับฝึกผสมทีละหนึ่งลักษณะให้แม่นยำเพราะหลังจากนี้เราจะไปดูการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ซึ่งมันต้องใช้การผสมทีละหนึ่งลักษณะตรงนี้แหละเป็นเบสิกพื้นฐานในการไต่เต้าในการผ่านด่านต่อไปให้ได้ โอเคนะครับ สู้ๆนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ คืนนี้ยังเหลืออีกหลายแผ่นนะครับ แผ่นนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ